ท่าเรือก๊าซมาบตาพุดเฟส สาม โปรเจกต์ใหญ่ที่จะมาเปลี่ยนโฉมพลังงานไทย ถือเป็นหนึ่งบิ๊กโปรเจกต์พัฒนาการด้านพลังงานของไทยสำหรับโครงการท่าเรือก๊าซมาบตาพุดเฟสที่ สาม ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่นายสารัตน์รัตนาวดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท GULF Development จำกัดมหาชน ออกมาเปิดเผยว่าล่าสุดบริษัท GULF เอ็ม ที พี LNG Terminal จำกัดหรือว่า จี เอ็ม ที พี ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง GULF กับ PTTTank บริษัทในเครือของปตท.ได้ลงนามในสัญญางานวิศวกรรม จัดหาก่อสร้างและทดสอบระบบ หรือว่าสัญญา อี พี ซี ซี กับกิจการร่วมค้า พี อี ซี ซี เอ แซด เพื่อพัฒนาท่าเรือก๊าซและสถานีรับจ่ายก๊าซธรรมชาติเหลว ซึ่งกิจการร่วมค้า พี อี ซี ซี เอ แซด ก็เป็นการจับมือกันระหว่างบริษัท ซี เอ แซด ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือที่รู้จักกันในหุ้น ซี เอ แซด กับบริษัท POSCO Eco and Challenge จำกัด หรือว่า พี อี ซี ยักษ์ใหญ่รับเหมาก่อสร้างจากเกาหลีใต้ ภายใต้เครือของ POSCO ซึ่งเคยมีบทบาทสำคัญในโครงการก่อสร้างมาบตาพุดเฟสที่ หนึ่ง แล้วก็เฟสที่ สอง มาแล้ว ส่วนเฟส สาม จะพัฒนาทั้งท่าเทียบเรือก๊าซและสถานีรับจ่ายก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG Terminal บนพื้นที่ถมทะเลประมาณ สองร้อย ไร่ สามารถรองรับปริมาณการขนถ่าย LNG ได้มากถึง แปด ล้านตันต่อปี ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มศักยภาพด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้ว ก็ยังสอดคล้องกับนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจและพัฒนาประเทศในระยะยาว ช่วยรักษาเสถียรภาพด้านพลังงาน และตอบสนองความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติที่เพิ่มขึ้น ทั้งในภาคของอุตสาหกรรมและการผลิตไฟฟ้า เมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาที่ประชุมผู้ถือหุ้นของ จี เอ็ม ที พี ก็ได้มีมติอนุมัติให้เดินหน้าโครงการนี้ ภายใต้วงเงินลงทุนไม่เกิน หกหมื่น ล้านบาท โดยมีกำหนดจะเริ่มก่อสร้างในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ และคาดว่าจะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ภายในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งจะทำให้โครงการนี้กลายมาเป็นสถานีรับจ่ายก๊าซธรรมชาติเหลวแห่งที่ สาม ของประเทศ มุมมองของนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีระบุว่า แม้โครงการจะเลื่อนกำหนด ซี โอ ดี จากแผนเดิมประมาณ หนึ่ง ปี แต่มองว่าไม่ได้มีผลกระทบเชิงลบอย่างมีนัยสำคัญต่อผลตอบแทนโครงการ หรือว่า ไอ อาร์ อาร์ ที่คาดว่าจะอยู่ราวๆ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ และจะสร้างกระแสเงินสดต่อเนื่องให้กับ GULF ได้ยาวถึง สามสิบห้า ปี ขณะที่ระยะสั้นประเมินว่ากำไรปกติในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ GULF จะเติบโตทั้งจากปีก่อนและจากไตรมาสก่อน จากธุรกิจพลังงาน ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน และธุรกิจสื่อสารดิจิทัลที่จะมีศักยภาพในการเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง จึงยังคงแนะนำซื้อสำหรับหุ้น GULF โดยให้ราคาเป้าหมายของปีนี้อยู่ที่ ห้าสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงกับโครงการนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องข่าวหุ้นธุรกิจเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์การลงทุนแบบนี้กันนะคะ